รักหลับกับออฟกัน Special ใหม่ วีฟู้ดมิกขาไก่รสไก่เผ็ดเกาหลี ถ้าอ่อนอย่าลอง
แถวนี้มีผีอำด้วยเหรอวะเนี่ย เฮ้ย
เสียงอะไรน่ะ
เฮ้ยเอาน้องสองคนไม่ใช่เหรอ
หรือว่า
ตื่นเร็วป่ะปี
อ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมาแล้วนะครับกับรักหลับ Special
ใช่แล้วรักหลับครั้งนี้เนี่ยพิเศษกว่าครั้งไหนๆเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราเป็นเขาเรียกว่าแคมป์แต่แคมป์ของเราเนี่ยเป็นแคมป์ทิพย์เพราะว่าเราออกไปไหนไม่ได้เราก็เลยมาจัดแคมป์ที่หน้าบ้านตัวเอง
ใช่ ใช่แต่ว่าเราไม่ได้มากันแค่2คนมี
ใช่
แคมป์ข้างๆเราวันนี้เนี่ยเขาก็มาตั้งแคมป์เหมือนกัน
ก็ว่าเมื่อกี้ตอนนอนอยู่เสียงดังมาก
เสียงโอ้ อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเสียงอย่างนี้เลยเอ้ยไปปลุกเขาหน่อยไหมเขาจะนอนเพลินกันเกินไปละ
ได้ ขาเขาพันกันเกินไปแล้ว
ตื่นได้แล้วไหวตื่นได้แล้ว
จะตื่นไม่ตื่น
ขอถามหน่อยสองคนเนี้ย
ครับ
ตั้งเต็นท์ข้างๆในการอนุญาตเขาสองคนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เต็นท์เขาควรตั้งให้ใหญ่กว่านี้เพราะสองคนนั้นเขาตัวใหญ่มากไม่ใช่ตั้งแค่ครึ่งแค่นี้
มาถ่ายรายการทั้งทีเนี่ยเอาอะไรมาฝากหรือเปล่า
มีไหม
มี
ไหน
ไหน
หยิบมา โอ้
กูถามจริงๆนะสองคนตั้งใจเอามาให้กูจริงหรือเปล่า
เขาเอาไปวางแล้วลืมไว้ไง
ลืมนี่เลยครับผม V Food Mix ขนมขาไก่รสไก่เผ็ดสไตล์เกาหลีครับผม
โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณคร
ครับผม
ชอบกิน
ับ
เอามารับขวัญพี่ออฟกันครับผม ในการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รือนหอหลังใหม่
เรือนหอหลังใหม่
โนจะ
หลังนี้เหรอหลังนี้
หลังนี้
ไม่
เอาหลังนี้
เอา
หลังนี้
อันนี้หน้าบ้านอันนี้แคมป์หน้าบ้าน
วีฟู้ดมิกขนมขาไก่รสไก่เผ็ดสไตล์เกาหลีนะพี่นอกจากจะกรอบอร่อยแล้วครบรสเนี่ยก็ยังเคี้ยวเพลินสุดๆเลยครับผม
ขอกินเลยได้ป่ะ
เอาเลยพี่
ต้องแบ่งไอเอิร์ธป่ะต้องแบ่งป่ะ
เอาเลย แบ่งหน่อยเถอะ
แบ่ง
ขอบคุณครับ ทุกคนเป็นไงอร่อยไหม
อร่อยสิครับ
อร่อย
เพียงกระปุกแล้ว39 บาท
39เองเหรอ
39 บาทเอง
ใช่พี่ถ้าปิดใจกินเพลินกันนะพี่ไปหาซื้อกันได้ง่ายๆเลยครับที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับเพียงกระปุกละ39 บาทเท่านั้นเองจ้า
มิกก็เป็นพรีเซนเตอร์แต่ว่าอยากถามว่าตอนถ่ายเนี่ยวันนั้นเป็นยังไงบ้าง
วันนั้นอ่ะมันต้องได้กินขนมไอ้ขนมมิกนะครับเป็นแบบเต็มมือเลยแบบ กินเข้าไปเข้าไปทีเดียว40
อัพเข้าไปทีเดียวเหรอ
take ครับผม
เหรอ
จริงๆที่เห็นปากแดงหน้าแดงนี่ไม่ใช่เอฟเฟกต์อะไรนะ
ของจริง
เผ็ดจริง
เผ็ดจริง
เหรอ
เอิร์ธเนี่ยเคยมารายการของเราแล้วนะครับแต่ว่ามิกซ์เนี่ยยังไม่เคยมาถามถึงเอิร์ธก่อนคราวที่แล้วมามีท่านอนแปลกๆถึง3 ท่าด้วยกัน
ใช่เขาไม่
พี่ออฟจำได้ไหมน้องกันจำได้ไหม
จำท่านี้ได้
ทำท่าให้ดูหน่อย
ขออนุญาตนะครับทุกคนนี่
ต่อเท้าเหรอ
อย่างงี้นอนอย่างงี้
ก่อน
แล้วมีท่าอะไรอีกอ่ะ
นอนอย่างเงี้ย
อ๋ออย่างนี้เหรอ
ใช่
อ่ะ
ไหนลองนอนให้ดูหน่อยท่าตั้งแต่
ช่วงแรก
โอเค
ท่าที่สองอ่ะ
ท่าที่สองเดี๋ยวต้องเอาขาไปทางนู้น
มัธยม
นอนเท่นะท่าที่สองอ่ะ
บ้ามึงนอนต่อขาเหรอ
ต่อขา
นอนอย่างนี้
แล้วต่อไปคือท่านอนปัจจุบันแล้ววะ
ท่านอนปัจจุบัน
ปัจจุบันก็ลองหาที่นอน
หัวเตียงไม่นอนเลย
นอนดักเดี๋ยวเขาไม่เห็นไง
แต่จริงผมเห็นเขามีท่าแปลกๆแบบ
เช่นเลย
หลาย
เอาเห็นเหรอ อ๋อ
หลับไปเลยเหรอ
อันนี้คือหลับ
แล้วขาสั่น
หลับไปเลยเหรอ
หลับไปเลย
สั่นขาด้วยเหรอ
ใช่
ใช่หลับก็หลับไปเลย
อ่ะแล้วท่านอนไอ้มิกอะท่านอนไอ้มิกอะ
อ่ะแล้วมิกอ่ะแล้วมิกอ่ะ
แปลกนิดนึงก็เวลาแบบ
อ๋อหัวใช่ไหมอ่ะเล่า
อะไรนะหัวอะไรแปลก
หัวกับหมอนหัวกับหมอน
หัวคืออะไร
ทำให้ดูหน่อย
หลับ อ๋อก็จะเป็นประมาณนี้
อ๋อเหรอ ขามิกก็จะประมาณนี้
ใช่ก็นอนขัดสมาธิ
ใช่ ก็จะนอนขัดสมาธิไปด้วย
อีกคนนึงนอนไขว่ห้างอีกคนนึงนอนขัดสมาธิ
แล้วบอกว่ามิกไม่แปลกเลย
<laughs>
เออ
แล้วถ้ามีแบบท่าไหนที่เราสามารถแบบนอนไม่หลับนะ
เออ
มันกัดไม่ดิ้นครับ
โอ้โห
ยังไงมันยังไงพูด
ฮะ
ดิ้นวะ
กระตุกทั้งคืนเลยพี่นอนนอนแล้วนอนแล้ว
จริงเหรอ
จริง
จริงเหรอ
จริง
ตกเหวเหรอ
ทำไมอ่ะ
ตกเอว
ออกกองนิทานพันดาวเนี่ย
ครับ
นอนที่ไหนลำบากหรือเปล่าเพราะแบบเราต้องไปขึ้นดงขึ้นดอยมีกางเต็นท์แบบนี้ไหมหรือว่าเรานอนที่แบบว่าบ้านแบบดีๆเลยโรงแรมอะไรอย่างงี้
เป็นโรงแรม
เรา ใช่เป็นรีสอร์ทอะไร
รีสอร์ท
ก็คืออยู่ที่เดียวเลย
เงี้ยพี่
ย้าย
มันหลายที่มากจนแบบไม่ได้นับอะพี่เพราะย้ายโลบ่อยอะไรเงี้ย
ก็คือไปค้าง28วันพร้อมๆกันเลยปะ
ใช่
28วันเลยเหรอ
28 วัน
แต่ว่าเราอ่ะเป็นคนที่แบบถ้าสมมติคนตะคอกใส่มากเราไม่ชอบใช่ปะ
ผมไม่ชอบผมร้องไห้เลยผมร้องไห้เลยเวลาคนตะคอกใส่อะคือผมมาเคยเรียน
เราเคยร้องไห้เลยเหรอ
acting กับวินเมทวินครับผม
อืม
แล้วมันมีซีนแบบผลักส่งอารมณ์กันเงี้ย
เออ
แล้วอยู่ดีวินก็ตะคอกเลยผมตกใจผมก็ร้องไห้เลยร้องไห้เลย
ร้องไห้เลย
ไอวินงงปะ
งง
กลับมาอีกครั้งครับกับกัน อรรถพันธ์การละครเพราะว่ากันเนี่ยชอบดูละครมากวันนี้เราก็จะให้มิกกับเอิร์ธเนี่ยสาธิตการเล่นละครกับพี่ในคลาส acting ว่าวันนั้นทำยังไงกันบ้างเราต้องผลัดกันพูดคนละประโยคใช่ไหมอ่ะใครจะเริ่มก่อน
เริ่มก่อนเลยเพราะจำไม่ได้จริง
พูด พูด กูบอกให้พูดไง กูบอกให้พูด
กูก็กลัวกูก็กลัวกูก็กลัว ไม่เป็นอย่างนี้นี่เอง
จะพูดไม่พูดจะพูดไม่พูด
พูด ไอ้นี่เคยร้องไห้ ต่อหน้ามิกปะ
เดี๋ยว
บ่อย
จริงเหรอเรื่องอะไรไหนตาเราแล้วตาเราแล้ว
เอาจริงมากผม วันนั้นถ่ายสักอย่างฟังเพลงเพื่อชีวิต น้ำตาไหลร้องไห้เลยมาเลยเอ้ยแต่บางครั้งอ่ะเขาแค่ได้ยินเสียงระนาดดนตรีไทยเขาก็ร้องแล้ว
ไปเลยเหรอ
มันเพราะอ่ะพี่
เดี๋ยวให้เตตีให้ฟังไอเตตีระนาดเป็น
ถามจริง
ไอเตตีระนาดเป็นค้างคาวกินกล้วย
คือนั่งร้องไห้ทั้งเพลง เอาอย่างนี้ดีกว่าเราเมื่อกี้เราฟังแบบปีเราฟังว่าเขาทะเลาะกันนู่นนี่เยอะแล้ววันนี้เรามีเกมครับเกมนี้มีชื่อว่าเขาเป็นใครนะ คะ พูดไม่จบพูดไม่จบ เขาเป็นใครนะคะ
เกมเขาเป็นใครนะคะกติกาคือพวกคุณทั้ง4คนต้องทายพฤติกรรมการนอนของเพื่อนๆให้ถูกต้องออฟกันทายพฤติกรรมของเอิร์ทมิกเอิร์ทมิกทายพฤติกรรมของออฟกัน
เอาเริ่มมานะฮะ
เริ่ม
ระหว่างเอิร์ทมิก ใครคือคน ที่คืนแรกก่อนถ่ายซีรีส์นิทานพันดาวเวลาตี 3ยังไม่หยุดเดินเดินอยู่นั่นแหละเพราะมีอาการตื่นเต้นจนนอนไม่หลับ
หนึ่งสองสาม
ผมว่ามิกเพราะว่าเป็นเรื่องแรกของมิก แล้วมิกก็อาจจะแบบตื่นเต้นแล้วก็เหมือนแบบเฮ้ย คือขยันจนนอนไม่หลับ
กันว่าดิเอ๋ยเพราะกันอะ เมื่อนานมาแล้วตอนวิ่งปั่นปันน้ำใจกันเคยนอนห้องเดียวกับเขาและเขาก็เดินไม่หยุดขนาดโทรศัพท์เข้าไปชาร์จในห้องน้ำเขายังวิ่งเข้าไปเล่นในห้องน้ำแล้วเขาบอกปิดไฟน้องกันปิดปุ๊บเขาก็เดินไปห้องน้ำไปเล่นโทรศัพท์ในห้องน้ำเดินอย่างนี้ทั้งคืนครับกันก็เลยว่าจะเป็นดีเอิร์ธ
มันหลับมาแล้ว
และคำตอบของข้อนี้ก็คือ เอิร์ธเหรอทำไมอ่ะ
จริงๆแล้วเอิร์ธไม่ได้ตื่นเต้นเว้ย
ตื่นเต้น
ไม่มันแค่แปลกที่เวลาเอิร์ธไปนอนที่อื่นเอิร์ธชอบนอนไม่หลับมันวันแรกอะมันเพิ่งถึงเลยเอิร์ธ
จริงเหรอ
อือ
ก็จัดของจัดครีมอะไรเงี้ยแล้วก็แขวนเสื้อผ้าให้เป็นระเบียบก็เลยนอนดึกหน่อยตี
อืม อืม
3
ไปที่ข้อต่อไปเลยเอิร์ธ
ข้อต่อไปครับ ระหว่างเอิร์ธมิกแบบ
ใครคือคนที่พี่ออฟพ่วงกับสั่งห้ามแต่งหน้าเพราะหล่อเกินจนต้องแอบไปแต่งหน้าเข้าฉากเอง
หมายความว่าไง
เฮ้ย
เอานี้แล้วกันมิกเผื่อหนึ่งเอาทั้งคู่เลยเนาะ
มา โอเค1 2 3
หนึ่งสองสาม
<laughs>
เออ เพราะว่า
ก็เผื่อคำตอบมันต้องแบบว่าวนไปวนมาเผื่อเขาวางไว้ว่าเอิร์ธมิกสลับกันอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อะไรอย่างงี้และคำตอบข้อนี้ก็คือ
ฉันเอง
ผมมีแค่ไม่แต่งหน้าเลยพี่เรื่องเนี้ย
ทำไม
ตอนแรกอะวันแรกเลยคือช่างแต่งหน้าก็แต่งหน้าให้ตามปกติแต่พี่ออฟบอกว่ามันหล่อไปไปลบหน้า
แล้วเราไปแอบเติมในห้องน้ำเหรอ
แบบคิ้วเพราะว่า คิ้วเอิร์ธอะมันแตกแค่นิดเดียวเองแต่พี่ออฟมาเห็นตอนที่เอิร์ธแบบเขียนคิ้วอะ
ไอ้นี่ เขียนคิ้วพอดี
ดูดิ
ชอบว่ะ
นั่นแหละแค่คิ้วเอง
อ๋อเหรอก็เลยเป็นอย่างนั้น
อ๋
ใช่เป็นอย่างนั้นไปใช่
ไป
อ
อ่ะอีกข้อหนึ่งระหว่างเอิร์ธมิกสองคนนี้ใครเคยโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเหตุผลเพราะว่าเพราะเพื่อนไม่ยอมมานอนด้วยตามสัญญา
มิกแน่
นี่มิก
โอเคกันเอาเอิร์ธ
เขาควรจะไป3ข้อติดไปไม่ได้ยังไง
หนึ่งสองสาม
และคำตอบข้อนี้ก็คือ
เหมือนวันนั้นน่ะก็คุยกับไอเอิร์ธว่าเอ้ยขอนอนด้วยเพราะวันนั้นมันเหนื่อยอะไรเงี้ย
ภายในเตียง3 ฟุต
อืม
3 ฟุตเอง
อ่าฮะ
ก็เคยเกิดแบบนี้แล้วแต่ก็ไม่ได้โกรธอะไรกันอย่างเงี้ยเพราะมันไม่ให้นอนเออก็จบอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนั้นมันบอกว่าให้นอน
อืม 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 อืม
มาเลย
อืม
แล้ว
แต่ขออ่านบทก่อน
ใช่แต่ว่ามิกก็เลยนอนเตียงมิกแล้วสักแป๊บหนึ่งหันมามองมันเล่นโทรศัพท์อยู่
โอเคเดี๋ยวจะให้นอนเดี๋ยวจะให้นอน เดี๋ยวจะให้อ้อนด้วย แต่ขออ่านบทก่อน
อืม
แต่ มองไปทางมิกก็เห็นมันหลับตาอยู่ก็คิดว่ามันนอนแล้ว
อืม
ก็เลยอ่ะกูก็เล่นมือถือไปเรื่อยๆ
อืม
จนมันลืมตามานี่ก็เลยแบบอ้าวมึงยังไม่นอนหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็โกรธไปเลย
ไม่โกรธเลยเว้ยแต่ถ้าบอกว่าไม่นอนก็คือไม่นอนไม่ได้อะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว
เออ เออแต่เราแบบบอกก่อนไงว่าโอเค
เออ
ช่วงสารที่เคารพครับ
อ๋อ
เดี๋ยวกันกับป่าปีเนี่ยหลังจากที่เราฟังเหตุการณ์แล้วเราจะมาตัดสินว่าใครเป็นคนผิดใครเป็นคนถูกป่าปีว่าไง
ผมว่าเอิร์ธผิด
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเอิร์ธไปรับปากเขาไว้แล้ว
เออ
ใช่ไหมใช่ไหม
คือการที่คนรับปากไว้แล้วเนี่ยแล้วให้สิ่งที่เขาสัญญาไม่ได้เนี่ย
ใช่
อ๋อ
ถือว่าผิด
ซึ่งมิกก็พูดมาแล้วว่ามันเคยเกิดขึ้นมาแล้วเคยนอนด้วยกันมาแล้ว3 ฟุตนี้
คือเรื่องนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
ใช่งั้นศาลตัดสินว่า
ที่ เอิร์ธเป็นคนผิดครับ
แต่เดี๋ยวก่อนสิเพราะว่า
คุณอย่าเถียงผมคืออัยการ
<laughs> ข้อที่ 4 ครับระหว่างเอิร์ธกับมิกใครที่ไม่ยอมนอนชอบหาของกินตอนกลางคืน
ไอ้นี่มันเคี้ยวเพลินเหมือนกันนะไอ้เนี่ยมันเคี้ยวเพลินตลอดเลยนะเวลาถ่ายงานเนี่ยมันก็ต้องมีติดนิสัย
แต่เอิร์ธอะเมื่อกี้มันก็ชอบซื้อสั่งของมากินนะป่าปีเยอะๆอะ 1 2 3
และคำตอบของข้อนี้ก็คือ
ผมเอง
ถ้าทุ่มครึ่งโทรมาหาผมอะให้ผมไปกินเป็นเพื่อน
เพราะถ้ากินคนเดียวจะไม่อร่อย
อ๋อ
ใช่
มาที่โจทย์ของฝั่งเราบ้าง
ได้เลย
ข้อแรกนะครับ
ครับผม
ก่อนนอนใครในสองคนนี้นะครับมีพฤติกรรมต้องฟังเสียงฟ้าเสียงฝนก่อนนอนจนต้องโหลดแอปเข้าเครื่องมือถือฟังก่อนนอนเกือบทุกคืน
โอเค
หนึ่ง
1 2 3ปึ๊บ
สอง ที่เอิร์ธเลือกน้องกันเนี่ยเพราะว่าน้องเขาน่าจะเป็นคนรักสนุก แล้วก็เลยอยากได้ยินเสียง
ตอนกลางคืนก็คือฟังเสียงมันสนุก
ฟ้าฝนสนุกตรงไหนวะ
ใช่ <laughs> อยากได้ยินเสียงแบบฟ้าร้องแล้วก็ได้ยินเสียงฝนตอนคืนเพื่อตัวเองจะได้หลับสบาย
ผมว่าพี่ออฟอะจริงๆแล้วเขาเป็นคนสงบ
อ๋อ
ตอนกลางคืนเขาอาจจะอยากฟังเสียงแบบเสียงกบร้องอะไรอย่างเงี้ย
เอายัง
เอาเลย
และคำตอบก็คือ
ความจริง
ฉันเองจ้ะ
ทำไมไหนเล่าไหนเล่าไหนเล่า
เพราะว่า ฉันเนี่ยเวลาตอนกลางคืนเนี่ยฉันเป็นคนชอบฤดูฝนมากชอบฝนตกมากๆแล้วเวลานอนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเปิดเสียงฝนนอน
เออ ได้ครับ
โอเคข้อนี้
ผิด
ได้หนึ่ง
เต็ม 2ได้
ได้หนึ่งอ๋อเต็มสองได้หนึ่ง
1ไปที่ข้อต่อไประหว่างออฟกัน ใครคือคนที่ติดผ้าเน่าตอนนอนถ้าขาดผ้าเน่าคือนอนไม่หลับเลย
ตอบแล้วนะ
ตอบ
หนึ่งสองสาม
เฉลยแล้วปะ กันเอง
ยังไงยังไงอ่ะน้องกัน
ไปได้ยินมาจากไหนอะ
ก็ผมถ่ายรถโรงเรียนเทปเดียวกับพี่กันไง
แล้วกันพูดเหรอวันนั้นอะ
ใช่
โท
ที่ขาดหมดแล้วเนี่ยแบบอยากให้แบบปีดมแบบอยากให้แบบปีดม โอ๊ยมันมีกลิ่นแล้วกันอะก็ชอบเอามือแต่นี้มือเปิดกันก็ชอบเอามือแบบ
นี้เหรอ
ไปล้วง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 ไอ้ตรงที่มันเป็นเม็ดเม็ดอ่ะ
ใช่นี่ไง
อ๋อมันขาด
อ๋อขาดด้วย
แล้วเวลาซักทำยังไงน้องกัน
ไม่เคยซักเลยครับ
ถามจริง
จริงๆข้อต่อไปใครชอบออกกลอุบายว่าบ้านหรือห้องนอนของตัวเองเนี่ยมีทุกอย่างแล้วหลอกให้เพื่อนไปหาที่บ้าน
อันนี้รู้เลย
โอ้ใคร
มั่นใจเลยหนึ่ง
1
พี่ออฟนะ
สองสาม
2 3
ไม่บอกล่ะ ไม่บอกล่ะจะได้คะแนนเพิ่ม
ทำไมถึงคิดว่าเป็นกัน
เพราะว่าได้ยินมาว่าน้องกันอ่ะติดเพื่อนและชอบชวนเพื่อนๆมาเล่นที่บ้าน
เฮ้ยแต่ผมว่าพี่ออฟน่าจะแบบติดเพื่อนปะ น่าจะเป็นคนชวนเพื่อน
และคำตอบข้อนี้ก็คือ
กันเอง ก็คือว่ากันเนี่ยชอบแบบเวลาเหงาเหงาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ชอบให้คนไปอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนอนดูหนังอะไรเงี้ยเราก็จะหลอกเขาไปแต่ละวัน
อีกข้อหนึ่ง
วันนี้ทำหมูกระทะไหม
เราได้ทำไหม
วันนี้ ทำ
ทำ
ยิ่งกว่าหมูกระทะอีกจ้ะ
เขาก็ไป
จริงเหรอ
เขามีสระน้ำในบ้านเลยจ้า
ซื้อ ใช่บางทีแบบช่วงโควิดอะไรเงี้ยก็สั่งสระว่ายน้ำมาเอารถออก
อ่า
ลองน้ำซะเต็มหมดบ้านเลยตื่นเช้ามาน้ำทะลักออกเต็มท่วมหน้าหมู่บ้านเลย โอเคอ่ะ
ข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้าย ถามว่าเมื่อตื่นนอนแล้วต้องวิ่งไปเอาน้ำหอมมาดมก่อนเช็คว่าตัวเองยังได้กลิ่นอยู่ไหม
ขอตอบเลยละกัน
และคำตอบก็
จริงเหรอ
จริง
คือ
ทาดา ที่ตอบน้องกันเนี่ยเพราะว่าได้ยินมาอีกทีเหมือนกันว่าน้องกันชอบฉีดน้ำหอมในระหว่างวัน
และคำตอบก็คือ
ผิดแน่เลยอ่ะ
ไม่เชื่อ
ทำไม ทำไม
ไปเจอคนนู้นคนนี้มาเยอะแล้วก็แบบต้องกลับมาเช็คเพราะว่าโควิดอาการที่จะต้องเช็คก็คือหนึ่งเราต้องได้กลิ่น
อ๋อ ได้กินแล้วก็
ได้รับรสชาติ
ใช่
ใช่
ตอนนี้นะครับทีมกันกับป่าปีแล้วก็ทีมมิกกับเอิร์ธเนี่ยคะแนนเสมอกันอยู่แต่ว่าเกมเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปเล่นเกมต่อไปกันเลย
อย่างนี้จะได้
ไป เกมเต็นท์นี้ใครเอ่ยกติกาก็คือทุกคนต้องเข้าไปอยู่ในเต็นท์คนละหลังใครที่ออกมาจากเต็นท์เป็นคนแรกและคนสุดท้ายถือว่าแพ้คนที่ออกคนที่ 2และที่3จะได้คะแนนไป
สอง
มีเวลากำหนดห้ามเกิน2 นาที
โอเคพร้อม
เอามา งั้นเข้าเต็นท์ได้เลย ออกมากันหรือยังอ่ะ
ยังไม่ออก
ผมว่านะ ผมออกคนที่1แล้วให้การออกที่2แล้วก็อย่างน้อยคะแนนมันก็เท่ากันอยู่
ไม่มีใครมาเลยป่าปี
ไม่มีใครออกอ่ะเราออกไปแกล้งมันไปล่ะ
ออกยัง
ยัง
เอาปะ ออกเลยปะ ผมน่าว่าคนนั้นเขาบรรลุโสดาบันไปแล้วมั้ง ผมว่าเนี่ยออกคนหนึ่งออกคนสี่ ผมคิดว่าอย่างนั้น
อยากเปิดตาดู
คำตอบก็คือคนที่ออกมาคนแรก
คือใครอ่ะ
มิก
ป่าปีมา
เพราะฉะนั้น
ส่วนคนสุดท้ายไอเออ
วิชนะเหรอได้2 แต้มเหรอ
รอบนี้คุณคนละ1 คะแนน
โทรหาได้ไหมขอแค่นี้ทั้ง4คนต้องโทรหาคนที่รู้จักและให้พูดคำว่าขาไก่ออกมาให้ได้ใครใช้เวลาน้อยสุดชนะ
เริ่มกันก่อนเพราะว่าทีมเราเนี่ย คะแนนเราเยอะกว่า
ใช่
กันนะครับเลือกโทรหาแม่โอเร่นะครับคือช่างแต่งหน้าที่แต่งให้พวกเรามานานแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มโทรกันดีกว่า
ว่าไงจ๊ะ
แม่มิกเขาพรีเซนเตอร์อะไรนะโฆษณาล่าสุดอะ
มิกขาไก่
โอเคครับขอบคุณครับ
โทรหาใครดี เดี๋ยวลองโทรก่อน ฮัลโหลเพื่อน ฮัลโหลเพื่อน มึงคุยกับกูเดี๋ยวกูแพ้เพื่อนฮัลโหลเพื่อน เดี๋ยวโทรกลับโอเคโอเคโอเค
อ้าว
ถือว่ารอดตัวไปเดี๋ยวต่อไปเราจะโทรหา WC
ยังไง
ยังไงอยากจะถามว่ามิกกับมันเป็นพรีเซนเตอร์อะไรนะ
ขาไก่มิกไง
อ่ะโอเคขอบคุณแค่นี้นะ โอเค ไม่น่าโทรหาไอเตเลย เอางี้
ครับ
คู่นี้เนี่ยใช้คำว่าเป็นพรีเซนเตอร์แล้วคู่นั้นห้ามใช้ อ้าวอะไรอ่ะอ่ะ
ก็ห้ามใช้คำว่าพรีเซนเตอร์ใช่ไหมอ่ะมิกโทรก่อนนะ
ห้ามใช้
โอเคมิกโทรก่อน
อ่ะมิกโทร
โทรหาใคร
พี่บอยต้วน
เขาเป็นใคร
เขาเป็นผู้จัดการของมิกเองเขาเป็น
อย่างนี้เขาต้องรู้แน่ๆ
พี่บอยอะไรไก่เผ็ดเกาหลีนะ
พี่บอย
อะไรไก่เผ็ดเกาหลีเร็วๆตอบเร็ว
พี่บอยไปกินอะไรมานี่ตอนนี้อยู่กับพี่ยุ้ยปะ
ตอบแล้ว
โอเคก็ไปตาดีเอิร์ธเดี๋ยวค่อยมาดูเวลากัน
อ่ะ เดี๋ยวผม กำลังโทรหาพี่แอดครับ แม่แม่แม่
แม่ไปกินข้าวอร่อยเปล่าแม่ไปกินข้าวอร่อยเปล่าแม่ไปกินข้าวอร่อยเปล่า
แม่ค่ะ เออขนมแม่ขนมขนมเผ็ดเผ็ดขนมเผ็ดเผ็ดแม่ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมโทรกลับ
สรุปเกมที่3นะครับ
ครับ
ใครได้เวลาเร็วที่สุดนั่นก็คือ มิกนั่นเอ
อ๋อ
งซึ่งเอา3คนมารวมกันยังไม่เท่าผมและผมก็ต้องรอให้เขาโทรกลับมาอีกนะคือไอเตรับแล้ว
อ่า
ไม่พูด
แต่ที่ไม่ต้องคาดเดานะครับผมก็คือขาไก่มิกครับผมเป็นขาไก่ที่เด็ดที่สุดในตอนนี้ต้องยกให้เลยนะครับผมของ V Food Mix รสไก่เผ็ดเกาหลีเป็นความเผ็ดที่คาดเดาไม่ได้อย่าลืมนะจ๊ะมิกก้าท้าให้ลองจ้า
เออ
แต่ว่าเรายังมีอีกเกมนะครับเกมนี้เชื่อว่าน่าจะตัดสินแล้วล่ะเพราะว่าเป็นเกมสุดท้ายนะครับเกมชื่อลับๆนับดีๆจงเลือกชื่อคนจากเพลงนี้โดยห้ามเลือกคนที่มีชื่อมากที่สุดและน้อยที่สุด องค์งอยออก
ออกก่อนไปเล่นเลย
โอเค โอ้น้อยออก
ไปเล่นเลย
มิกเล่น1 2 3ป่าปี2กัน 3เอิร์ธ4
โอเค
ออฟออฟกันออฟออฟ
โอ้โห
มิกมิกเอิร์ดมิกมิก เตนิวกันกันกันมิกมิกมิกเอิร์ดออฟออฟกันออฟเอิร์ดเตเตนิวกันกัน ออฟออฟออฟนิวนิวเอิร์ดเอิร์ดมิกมิกมิกเตนิวมิกออฟกันกันมิกเอิร์ดม
ไม่ช่วยเลยิ
ก
ไม่ช่วยอะไรเลย
อ่ะมิกเลือกใครออฟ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 กัน กัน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 มิก
พี่นิว
อ่ะ
1 2 3
5 ครั้ง
5 ครั้ง
ถามจริงต้องเอา
เฮ้ย
อ่ะ
ตรงกลาง
เฮ้ย
ปะปี
กูคงไม่เลือกออฟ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 แน่ๆ เอาเอิร์ธ
ดูกันนะครับ1 2 3
6 ครั้ง
ครั้ง
อ่ะฮะโอ้ยมากกว่า1หรือจะเลือกตัวเองดีวะ เอาเตเอาพี่เตครับ
ผมเลือก พี่เตครับ
กันเลือกไปแล้วพี่เต
เขาเลือกแล้ว เขาเลือก เขาเลือกสองคนนี้เลือกพี่เต้ งง
เลือกมิกครับ
เฮ้ย
โอเค
ฮะ
ผมอยู่อันดับ2 ไม่ก็3
1 2 3
สองสาม ว้าว
4 ครั้ง
บอกแล้ว
เท่ากับว่าเอิร์ธออก6ครั้งเตออก4ครั้งนิว5ครั้งมิก13ครั้ง เพราะฉะนั้นคนที่ได้คะแนนก็คือออฟแล้วก็มิกจ้า
เอ
และเราจะเอาคะแนนที่ได้นะครับ2คนมารวมกันออฟกันได้ทั้งหมด7คะแนนตอนนี้เดี๋ยวเราไปลุ้นเอิร์ธมิกว่าได้เท่าไหร่แล้วตอนนี้ครับ เอิร์ธมิก6คะแนน มึงแพ้ อ่ะโอเคเพราะฉะนั้นคู่ที่จะโดนทำโทษก็คือเอิร์ธกับมิกบทลงโทษของเรานะครับเราจะมีค้องนะครับมาให้นะครับและ2คนนี้จะต้องเอาหน้าผากนะครับหม่งไปที่ค้อนให้ความดังเกิดขึ้น90เดซิเบล เริ่มได้เลยจ้ะเอิร์ธจ๋า
หน้าผากใช่ไหม
เอาอย่าพูดสิ
เทียบเด้73ครับ อ่ะลดให้เหลือ75เดซิเบลก็พอ
ดีมาก
เอามาใกล้ๆ
โอ้
84อ่ะโอเคถือว่าผ่าน
ได้
เจ็บปะ เอาแล้วนะ หนึ่ง
79ผ่านไหม
ผ่าน
เพราะมันดูเบากว่าเอิร์ธเยอะเลย
ลองดิลอง
ไหนดูดิไหนเรากับเรา
มาปีเอาสัก 200ดิ
โอ้โห
อย่างนี้เลยเดี๋ยวดู
โอ้โห
โอ้โห เท่าไหร่นะ อุ้ย84โอ้ยก็ผ่านอยู่นะ
ผ่าน
ได้ต้องลองทุกคนก็ได้
อ่ะเร็วลอง
ลองดู
เร็วเร็ว
ถือให้
โอ๊ย อุ้ย105นะจ๊ะไม่ใช่เล่นๆอ๋อพอดี
อ่ะ
ถามความรู้สึกมิกกับเอิร์ธหน่อยดีกว่าว่ามารายการรักหลับของเราแต่ว่าเป็นรักหลับเป็นแคมป์ทิป
โอเค Special
แคมทิป
เป็นไงบ้างวันนี้
Special
สนุกครับผมพอได้มาเล่นเกมกับพวกพี่ออฟพี่กันแล้วก็พี่เอิร์ธก็สนุกดีครับขอบคุณนะครับ
นี่ให้ทั้งคู่ฝากผลงานหน่อยแล้วกันครับ
ครับผม
ครับผมตอนนี้ผมกับพี่เอิร์ธก็มีซีรีส์เรื่องนิทานพันดาวนะครับผม
ครับ
ฝากด้วยนะครับผม
ถ้าใครอยากรู้ว่าตอนต่อไปจะเข้มข้นขนาดไหนฝากติดตามด้วยนะครับ
แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณเอิร์ธนะครับแล้วก็มิกด้วยที่มาให้ความสนุกกับเราและที่สำคัญเลยนะครับต้องขอขอบคุณ V Food Mix ขนมขาไก่รสไก่เผ็ดเกาหลีนะครับใครที่ยังไม่ได้ลองความเผ็ดอร่อยที่คาดเดาไม่ได้นะครับรีบไปลองแบบด่วนๆเลยที่ 7-Eleven ทุกสาขาเลยนะครับ
ครับ ขอบคุณมิกกับเอิร์ธมากๆเลยนะคร
ขอับคุณนะครับไว้วันหลังมาใหม่นะจ๊ะ
บขอบคุณครับ ได้เลยครับ
และตามธรรมเนียมของรักหลับนะครับไหนๆก็มากันแล้วเราต้องถ่ายรูปไว้เป็นที่ระทึกกันหน่อยนะครับผม
เก็บไว้ดูเก็บไว้ดู มา สำหรับ EP นี้นะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับเราพบกันใหม่นะครับเผื่อครั้งหน้าเนี่ยเราจะได้มีแบบว่า EP Special แบบนี้อีก
ใช่ครับผมวันนี้ก็ Good Night บ๊ายบายนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ับ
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 นอนกันเถอะ
ใหม่ V Food มิกขาไก่รสไก่เผ็ดเกาหลีถ้าอ่อนอย่าลอง
โดดออกมารักที่ใจเสี่ยงดูสักที ทิ้งความกลัวปล่อยความเหงาไปโดดออกมารักถ้าใจเธอคิดเหมือนกัน โดดออกมารักที่ใจเสี่ยงดูสักที ทิ้งความกลัวปล่อยความเหงาไปโดดออกมารักถ้าใจเธอคิดเหมือนกัน ออกมาลองให้รู้ถ้าโสดมันน่าจะเสียใจ